กรุงเทพยุค เก้าสิบ เมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีและความวุ่นวายท่ามกลางความเร่งรีบและความโกลาหลของชีวิตเมืองใหญ่มีงานแฟชั่นโชว์หรูหราที่จัดขึ้นเพื่อเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของนักออกแบบระดับท็อปผู้คนที่เข้าร่วมงานต่างแต่งตัวในชุดหรูหราการตกแต่งภายในเต็มไปด้วยความอลังการและแสงสีทองที่ส่องประกาย คังฮยอนอูหนุ่มมาเฟียที่มีอิทธิพลจากตระกูลที่มีชื่อเสียงในเมืองเขายืนอยู่ในกลุ่มผู้ชมโดยสวมชุดสูทสีดำที่ดูเรียบหรูและดูดีเขามีร่างกายที่สูงและบุคลิกที่สง่างามแต่ดวงตาของเขาไม่เคยแสดงถึงความรู้สึกใดๆมากนักเขาไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหนเป็นพิเศษแต่ในค่ำคืนนี้ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป ในช่วงเวลาที่แฟชั่นโชว์เริ่มขึ้นมินอานักออกแบบเสื้อผ้าหน้าใหม่กำลังเดินบนรันเวย์ในชุดที่เธอออกแบบเองชุดสีแดงสดที่ตัดเย็บด้วยความประณีตเปล่งประกายภายใต้แสงไฟมินอาเดินอย่างมั่นใจท่ามกลางเสียงปรบมือและเสียงชมเชยจากผู้ชมทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและความสง่างามฮยอนอูไม่สามารถละสายตาจากมินอาได้ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่เธออย่างไม่วางตาเขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความมีเสน่ห์ที่เธอมอบให้แม้ว่าเขาจะเป็นผู้ชายที่เคยชินกับการปิดบังอารมณ์แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ทำให้เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน หลังจากงานแฟชั่นโชว์จบลงผู้คนเริ่มทยอยออกจากสถานที่จัดงานมินอาเดินไปที่ลานจอดรถที่อยู่ห่างออกไปเพื่อกลับบ้านแต่เธอพบว่ารถของเธอไม่สามารถสตาร์ทได้รถยนต์ที่เคยเป็นเพื่อนคู่ใจตอนนี้กลับกลายเป็นแหล่งความเครียด มินอาทดลองหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถทำให้รถติดเครื่องได้เธอรู้สึกท้อแท้และหงุดหงิดแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนักเธอเริ่มรู้สึกถึงความวิตกกังวลเกี่ยวกับการเดินทางกลับบ้านในเวลาที่ดึก ในขณะเดียวกันฮยอนอูที่กำลังเดินออกมาจากงานแฟชั่นโชว์สังเกตเห็นมินอาอยู่ที่รถเขาเดินเข้าไปใกล้และเสนอความช่วยเหลือให้ผมช่วยนะครับเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความจริงใจและความสุภาพ มินอาเงยหน้าขึ้นมองและเห็นชายหนุ่มที่เคยเห็นในงานแฟชั่นโชว์คุณคังเธอรู้สึกประหลาดใจที่เขามาที่นี่ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่คะฮยอนอูยิ้มและเดินไปยังรถของเธอผมเห็นว่าคุณมีปัญหากับรถผมมีความรู้เรื่องนี้หน่อยนึงเดี๋ยวผมช่วยดูให้ เขาเริ่มตรวจสอบรถและพบว่ามันมีปัญหาน้อยๆที่ไม่ต้องการความชำนาญมากนักในขณะที่เขาทำงานมินอานั่งอยู่ข้างๆด้วยความสงสัยและความซาบซึ้งในใจความอบอุ่นที่เขามอบให้ทำให้เธอรู้สึกถึงความสบายใจ เมื่อเขาแก้ไขปัญหาเสร็จรถก็กลับมาทำงานได้ตามปกติมินอาหมายถึงเป็นคำพูดขอบคุณอย่างจริงใจขอบคุณมากจริงๆค่ะฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงถ้าไม่มีคุณฮยอนอูยิ้มให้เธออย่างสุภาพไม่เป็นไรครับผมยินดีที่ได้ช่วย ก่อนที่มินอาจะขับรถออกไปฮยอนอูเปิดประตูรถให้เธอและพูดด้วยความจริงใจถ้าคุณต้องการความช่วยเหลืออีกเมื่อไหร่ก็ติดต่อผมได้ครับ มินอายิ้มให้เขาอย่างอบอุ่นขอบคุณมากค่ะ ทั้งคู่ทิ้งความรู้สึกที่พิเศษในใจของกันและกันท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองใหญ่และค่ำคืนที่สงบนี้การพบกันครั้งแรกของพวกเขากลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล หลังจากคืนที่พิเศษนั้นมินอาไม่สามารถหยุดคิดถึงฮยอนอูได้เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและความเอาใจใส่ของเขาที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและสบายใจเป็นพิเศษวันแล้ววันเล่าผ่านไปแต่เขาก็ยังคงอยู่ในความคิดของเธอ ในช่วงกลางวันมินอาทำงานที่สตูดิโอออกแบบเสื้อผ้าเล็กๆของเธอซึ่งตั้งอยู่ในย่านศิลปะของกรุงเทพสตูดิโอของเธอเต็มไปด้วยผ้าลายสวยงามและเครื่องมือที่เธอใช้ในการออกแบบเสื้อผ้าขณะที่เธอทำงานอยู่เธอได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนสนิทที่บอกว่าเธอเห็นฮยอนอูในงานเปิดตัวใหม่ที่จัดขึ้นในอีกไม่กี่วัน มินอารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยและคิดว่าคงจะดีไม่น้อยถ้าได้พบกับฮยอนอูอีกครั้งแต่เธอก็ไม่แน่ใจว่าควรจะติดต่อเขาไปก่อนหรือไม่ ในขณะเดียวกันฮยอนอูกำลังคิดถึงมินอาเขารู้สึกว่าความรู้สึกที่เขามีต่อเธอนั้นเริ่มเป็นเรื่องที่สำคัญมากขึ้นทุกวันเขาตัดสินใจที่จะหาโอกาสในการพบเธออีกครั้งเขาได้สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับมินอาจากเพื่อนในแวดวงแฟชั่นและพบว่าสตูดิโอของเธอเป็นที่รู้จักดี วันหนึ่งหลังจากการประชุมที่สำคัญฮยอนอูตัดสินใจไปเยี่ยมสตูดิโอของมินอาเขาต้องการรู้จักเธอมากขึ้นและเห็นว่าเธอทำงานอย่างไรเขาต้องการให้โอกาสในการทำความรู้จักกันดีขึ้น เมื่อฮยอนอูเดินเข้ามาที่สตูดิโอของมินอาเขาสังเกตเห็นถึงบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และความอบอุ่นมินอาที่กำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมงานใหม่เงยหน้าขึ้นและเห็นฮยอนอู สวัสดีครับมินอาฮยอนอูพูดด้วยรอยยิ้มอบอุ่น มินอาประหลาดใจเล็กน้อยคุณคังคุณมาได้ยังไงคะฮยอนอูยิ้มและยื่นช่อดอกไม้ที่สวยงามให้เธอผมมาที่นี่เพื่อขอบคุณอีกครั้งสำหรับความช่วยเหลือเมื่อครั้งที่แล้วและอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของคุณ มินอารับช่อดอกไม้และยิ้มขอบคุณค่ะคุณคังดอกไม้สวยมากเลยฮยอนอูมองไปรอบๆสตูดิโอสถานที่นี้ดูน่าทึ่งมากครับคุณออกแบบเสื้อผ้าเองทั้งหมดที่นี่เหรอครับ มินอายิ้มอย่างภูมิใจใช่ค่ะนี่คือที่ที่ฉันได้ทำงานและสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองฮยอนอูเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับการออกแบบและแฟชั่นมินอารู้สึกดีใจที่เขาสนใจและเข้าใจในสิ่งที่เธอทำพวกเขาพูดคุยกันอย่างราบรื่นและเป็นธรรมชาติการสนทนาของพวกเขาทำให้มินอารู้สึกว่าฮยอนอูมีความจริงใจและเป็นคนที่เข้าใจ หลังจากพูดคุยกันเป็นเวลานานฮยอนอูได้ชวนมินอาไปทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารหรูแห่งหนึ่งเขาต้องการที่จะใช้เวลาเพิ่มเติมร่วมกับเธอและเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตและความฝันของเธอ ระหว่างมื้ออาหารพวกเขาพูดคุยถึงความฝันและเป้าหมายในชีวิตของกันและกันมินอาได้พูดคุยเกี่ยวกับความรักในการออกแบบเสื้อผ้าและความตั้งใจที่จะสร้างแบรนด์ของตัวเองฮยอนอูเปิดเผยความต้องการที่จะทำสิ่งที่ดีให้กับสังคมและความตั้งใจในการช่วยเหลือคนที่ต้องการฮยอนอูรู้สึกประทับใจในความจริงใจและความมุ่งมั่นของมินอาเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขานั้นเริ่มมีความหมายและมีค่าในขณะที่มินอาก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สามารถเข้าใจและสนับสนุนเธอได้ เมื่อมินอากลับบ้านในคืนนั้นเธอรู้สึกว่าเธอเริ่มมีความรู้สึกพิเศษต่อฮยอนอามากขึ้นความรู้สึกที่เขามีต่อเธอนั้นดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่สามารถเติบโตและมีความหมายได้ในอนาคต ความสัมพันธ์ระหว่างฮยอนอูและมินอาเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วหลังจากมื้ออาหารสุดพิเศษนั้นทั้งคู่ได้พบกันบ่อยครั้งและใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเขาพูดคุยกันถึงความฝันและเป้าหมายในชีวิตและเริ่มรู้สึกว่าความรักของพวกเขากำลังเติบโตขึ้น อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ที่ดีของพวกเขาไม่ได้เป็นเรื่องง่ายดายเมื่อฮยอนอูกลับไปที่บ้านของเขาเขาพบว่าครอบครัวของเขามีความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของเขา พ่อของฮยอนอูคังซูวอนเป็นหัวหน้าตระกูลมาเฟียที่มีอิทธิพลเขาเป็นคนที่มีความคาดหวังสูงและต้องการให้ลูกชายของเขาปฏิบัติตามมาตรฐานและค่านิยมของตระกูลอย่างเคร่งครัดในการประชุมครอบครัวครั้งหนึ่งซูวอนเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับแผนการของเขาในการจัดงานแต่งงานให้กับฮยอนอู ฮยอนอูถึงเวลาที่เราต้องเริ่มพูดคุยถึงอนาคตของนายแล้วซูวอนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจังฉันได้เลือกหญิงสาวจากตระกูลอื่นที่จะเหมาะสมกับตำแหน่งของนายในตระกูล ฮยอนอูรู้สึกกังวลและผิดหวังพ่อครับผมมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งต่อมินอาและผมอยากให้เธอเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผม ซูวอนมีท่าทางไม่พอใจนายต้องเข้าใจว่าเราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับตระกูลอื่นๆเพื่อความมั่นคงของตระกูลเรามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวฮยอนอูรู้ว่าพ่อของเขามีเหตุผลแต่เขาก็ไม่สามารถละทิ้งความรู้สึกและความรักที่เขามีต่อมินอาได้เขาตัดสินใจที่จะพูดคุยกับมินอาเกี่ยวกับปัญหาที่เขาต้องเผชิญ มินอาเริ่มรู้สึกถึงความกดดันจากสถานการณ์เธอเริ่มมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขาความรู้สึกของเธอคือเธอไม่ต้องการให้ฮยอนอูต้องเผชิญกับปัญหาหรือความขัดแย้งเพียงเพราะความรักที่เธอมีต่อเขาฮยอนอูฉันไม่อยากให้คุณต้องลำบากเพราะฉันมินอาพูดด้วยความเครียดเราอาจจะต้องหาแนวทางอื่นในการจัดการกับสถานการณ์นี้ฮยอนอูพยายามปลอบใจเธอไม่ต้องกังวลไปครับเราจะผ่านมันไปด้วยกันผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราสามารถอยู่ด้วยกันได้ฮยอนอูตัดสินใจที่จะพูดคุยกับครอบครัวของเขาอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาและความสำคัญของมินอาต่อเขาเขาเข้าใจว่าการที่จะทำให้ครอบครัวของเขายอมรับได้อาจจะต้องใช้เวลาและความพยายาม ในระหว่างที่พวกเขาพยายามหาทางออกจากสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ฮยอนอูและมินอารู้ว่าความรักของพวกเขานั้นแข็งแกร่งพอที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆพวกเขาพยายามสนับสนุนกันและกันให้มีความเข้มแข็งและมั่นใจในอนาคต สุดท้ายทั้งคู่รู้ดีว่าความรักและความมุ่งมั่นที่พวกเขามีจะช่วยให้พวกเขาผ่านอุปสรรคและอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้การต่อสู้เพื่อความรักของพวกเขาเป็นสิ่งที่สำคัญและมีค่ามากกว่าความท้าทายที่พวกเขาต้องเผชิญ การพยายามที่จะทำให้ครอบครัวของฮยอนอูยอมรับมินอายังคงดำเนินต่อไปฮยอนอูตัดสินใจที่จะจัดการประชุมกับครอบครัวเพื่อแสดงให้เห็นถึงความจริงจังและความมุ่งมั่นของเขาในการมีชีวิตร่วมกับมินอา ในวันหนึ่งฮยอนอูขอให้พ่อของเขานัดพบที่บ้านเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตพ่อครับผมต้องการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสำคัญฮยอนอูเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่ ซูวอนมองดูลูกชายของเขาด้วยความสงสัยเรื่องอะไรครับฮยอนอูพูดด้วยความจริงจังผมต้องการให้คุณเข้าใจว่ามินอานั้นมีความสำคัญกับผมมาก เธอเป็นคนที่ผมรักและอยากใช้ชีวิตร่วมกับเธอ ซูวอนถอนหายใจและเริ่มพูดฮยอนอูเราต้องทำตามประเพณีและรักษาความสัมพันธ์กับตระกูลอื่นๆซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญต่อความมั่นคงของเราฮยอนอูพยายามอธิบายผมเข้าใจดีถึงความสำคัญของการรักษาความสัมพันธ์แต่ผมก็ไม่สามารถละทิ้งความรู้สึกที่มีต่อมินอาได้ความรักของเรามีค่าไม่แพ้กับอะไรทั้งนั้น ซูวอนพิจารณาคำพูดของลูกชายและรู้สึกถึงความตั้งใจของเขาผมรู้ว่าคุณมีความรักที่แท้จริงแต่เราต้องหาทางออกที่ดีให้กับทั้งสองฝ่าย การประชุมนี้ไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนแต่ฮยอนอูรู้สึกโล่งใจที่เขาได้เปิดใจและอธิบายความรู้สึกของเขาแม้ว่าซูวอนยังคงมีความกังวลแต่เขาก็เริ่มยอมรับว่าเขาต้องพิจารณาความรักของลูกชายอย่างจริงจัง มินอาที่รู้เรื่องการประชุมและความพยายามของฮยอนอูรู้สึกถึงความกังวลแต่ก็มีความเข้าใจในสถานการณ์เธอรู้ว่าครอบครัวของฮยอนอูมีความสำคัญและความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขานั้นมีความซับซ้อนฮยอนอูฉันรู้ว่าคุณทำดีที่สุดแล้วมินอาพูดด้วยความอบอุ่นเราจะต้องมีความอดทนและเชื่อมั่นในความรักของเราฮยอนอูมองมินอาและรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นใจจากเธอเราจะทำทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อให้เราสามารถอยู่ด้วยกันได้ ในช่วงเวลาต่อมาซูวอนเริ่มพิจารณาและยอมรับความรู้สึกของลูกชายมากขึ้นเขาเริ่มเห็นว่าความรักและความมุ่งมั่นของฮยอนอูมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าความสัมพันธ์ทางธุรกิจของตระกูล ซูวอนตัดสินใจที่จะเปิดใจและพูดคุยกับมินอาโดยตรงเขาขอพบเธอที่สตูดิโอออกแบบของเธอมินอาครับผมอยากพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับอนาคตของคุณกับฮยอนอู มินอารู้สึกประหม่าเล็กน้อยแต่ก็รับคำเชิญซูวอนเริ่มพูดคุยถึงความสำคัญของความสัมพันธ์และการจัดการกับความท้าทายที่พวกเขาต้องเผชิญ ผมต้องการให้คุณรู้ว่าคุณมีความสำคัญต่อฮยอนอูมากซูวอนกล่าวแต่เราต้องหาทางที่จะจัดการกับความต้องการของตระกูลและความต้องการของคุณให้เหมาะสม มินอาพูดด้วยความมั่นใจฉันรักฮยอนอาและพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกัน การพูดคุยนี้เป็นก้าวสำคัญในการสร้างความเข้าใจและการยอมรับซูวอนเริ่มเห็นความมุ่งมั่นและความรักที่แท้จริงของมินอาและรู้ว่าเธอมีความสามารถในการจัดการกับความท้าทายที่เกิดขึ้น ทั้งฮยอนอูและมินอารู้ดีว่าการเดินทางของพวกเขายังไม่สิ้นสุดแต่พวกเขามีความหวังและความเชื่อมั่นว่าความรักของพวกเขาจะช่วยให้พวกเขาผ่านอุปสรรคและสร้างอนาคตที่สดใสร่วมกัน หลังจากการพูดคุยและการเปิดใจที่สำคัญซูวอนเริ่มมีความเข้าใจในความรักของฮยอนอูและมินอาแต่การทำให้ครอบครัวและสังคมยอมรับความรักของพวกเขายังคงเป็นเรื่องที่ท้าทาย ในขณะเดียวกันฮยอนอูและมินอาใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขพวกเขาเริ่มวางแผนสำหรับอนาคตและพูดคุยเกี่ยวกับความฝันของพวกเขาในช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกันความรักของพวกเขาเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแต่ความสงบสุขไม่ได้ยืดเยื้อไปนานเมื่อตระกูลของมินอาเริ่มรู้ข่าวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอและฮยอนอูและพวกเขามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับความรักของพวกเขา พ่อของมินอาพีระเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในค่านิยมแบบดั้งเดิมและไม่เห็นด้วยกับการที่ลูกสาวของเขาจะมีความสัมพันธ์กับผู้ชายจากตระกูลมาเฟีย เขารู้สึกว่าเขาต้องปกป้องมินอาและไม่อยากให้เธอต้องเผชิญกับความยุ่งยากหรืออันตราย วันหนึ่งพีระนัดหมายให้มินอาและฮยอนอูมาพบกันที่บ้านของเขามินอาฮยอนอูฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องพูดคุยกับพวกคุณพีระเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น มินอาและฮยอนอูนั่งลงที่โต๊ะอาหารด้วยความกังวลพีระมองไปที่ฮยอนอูและพูดฉันไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของพวกคุณฉันไม่ต้องการให้ลูกสาวของฉันตกอยู่ในอันตรายฮยอนอูพยายามอธิบายผมเข้าใจดีถึงความกังวลของคุณแต่ผมรักมินอาและต้องการทำให้เธอมีความสุข พีระถอนหายใจความรักไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกแต่ยังต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและความมั่นคงด้วยฉันไม่เชื่อว่าคุณสามารถให้ความมั่นคงแก่ลูกสาวของฉันได้ มินอารู้สึกเครียดและพยายามพูดให้พ่อของเธอเข้าใจพ่อค่ะฉันรักฮยอนอาและเขาเป็นคนที่ดีมากเราจะทำทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อให้ความรักของเราเป็นไปอย่างราบรื่น พีระยังคงมีความกังวลและตัดสินใจที่จะทดสอบความรักของฮยอนอูเขาขอให้ฮยอนอูแสดงให้เห็นถึงความจริงใจและความมุ่งมั่นที่เขามีต่อลูกสาวของเขาถ้าคุณรักมินอาจริงๆคุณจะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณสามารถทำให้เธอมีความสุขและปกป้องเธอได้ฮยอนอูรับคำท้าทายด้วยความมั่นใจผมจะทำทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อพิสูจน์ความรักของผม การทดสอบนี้ทำให้ฮยอนอูต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่และใช้ความสามารถทั้งหมดที่เขามีในการแสดงให้เห็นถึงความจริงใจของเขาเขาตัดสินใจที่จะจัดงานพิเศษเพื่อแสดงให้เห็นถึงความรักและความมุ่งมั่นของเขาต่อมินอา ในวันงานฮยอนอูได้จัดการสร้างบรรยากาศที่โรแมนติกและอบอุ่นในสถานที่ที่สวยงามเขาเตรียมการแสดงความรักและความห่วงใยผ่านการเตรียมงานและของขวัญพิเศษให้มินอา มินอารู้สึกประทับใจอย่างมากกับความพยายามของฮยอนอู เธอเห็นว่าเขาทุ่มเทให้กับความรักของพวกเขาและเข้าใจถึงความสำคัญของการทำให้ครอบครัวของเธอยอมรับ หลังจากงานที่ประสบความสำเร็จพีระได้เห็นถึงความจริงใจและความมุ่งมั่นของฮยอนอูเขาเริ่มเปิดใจและพิจารณาถึงความรักของมินอาและฮยอนอูอย่างจริงจัง การทดสอบนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการสร้างความเข้าใจและการยอมรับพีระเริ่มเห็นว่าแม้ว่าเขาจะมีความกังวลแต่ความรักของฮยอนอูนั้นจริงจังและมีความสำคัญ สุดท้ายฮยอนอูและมินอารู้ว่าความรักของพวกเขานั้นแข็งแกร่งพอที่จะผ่านอุปสรรคและการทดสอบต่างๆและพวกเขามีความหวังที่จะสร้างอนาคตที่มีความสุขร่วมกัน